รวมหัวใจไปให้สุดที่แดนใต้ เป็นการเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางของเจ็ตสกี จากกรุงเทพถึงนราธิวาสเป็นระยะเวลา 10 วัน โดย LiveU จะได้ถ่ายทอดบรรยากาศการเดินทางตลอด 10 วัน เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นการเดินทางในช่วงเวลานั้น เรื่องโซลูชันต่างๆ แบบนี้เราพร้อมให้คำปรึกษาและแนะนำครับ